สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดูเจ้านี่นะครับ เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินะ ซึ่งใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้ปีเกินหนึ่งปีแล้วนะครับ ที่ใช้งานมานะครับ ยังไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนใหญ่ลักษณะก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ผมตัวนี้ก็ เป็นเครื่องธรรมดาเครื่องหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรดี ดีมากนะครับ ยี่ห้อนะครับ ตามนี้ ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวเรามาดูหลักการของมันคือตรงนี้นะครับ มันจะมันจะใช้ไม้กวาดตรงนี้นะครับ ดูดฝุ่นเข้าไปปัดเข้าไปดูดฝุ่นเข้าไปข้างใต้นี้ ตรงนี้จะเป็นดูดฝุ่นนี้จะเป็นลมเบาๆนะครับ ไม่ได้ดูดอะไรได้หนักหนาสาหัสอะไรนะ ก็ดูดขี้ฝุ่นได้ดีมาก ขี้ฝุ่นที่ไม้กวาดไม่สามารถจับได้ มันจะดูดได้ดีมากนะครับผม แล้วตรงนี้จะเป็น bumper ชนชนปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนทิศทางแล้วก็เลี้ยวไปทางอื่นนะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่มโหมด mop หรือว่าจะให้เครื่องดูดฝุ่นทำงานไหมหรือจะให้วิ่งวิ่งไปเฉยๆ ก็คือสามารถติด ติดข้างใต้นี้จะเป็น กระดาษเปียก เอาไว้ถูพื้นได้นะ ตรงนี้นะครับปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ชาร์จแบต ตรงนี้จะเป็นมันจะมีแท่นชาร์จให้นะครับ แท่นชาร์จอัตโนมัตินะให้เราติดตั้งไว้ริมฝาสักฝาหนึ่งแล้วมันก็จะเดินพุ่งไปชาร์จอัตโนมัติเวลาแบตจะหมดนะ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอินฟราเรดนะครับ ในการค้นหาแท่นชาร์จนะครับรุ่นนี้ไม่ได้ฉลาดนะ เวลามันหาแท่นชาร์จมันจะเดินเลาะตามขอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอแท่นชาร์จ มันไม่ได้พุ่งหน้าตรงไป นะครับ มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะครับ โอเค ต่อไป ตัวนี้นะครับจะเป็นรีโมทนะ ฟังก์ชันการทำงานก็มีดูรูปนะครับวนเป็นก้นหอย อันนี้ก็เดิน random นะครับ ชนแล้วก็หักเลี้ยว แล้วก็พุ่งเป็นเส้นตรงต่อไป ตรงนี้คือเลาะขอบเลาะไปตามขอบฝาผนังนะครับซิกแซกนะครับผมกับแท่นชาร์จ แล้วก็ดูดนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปรับทิศทางให้มันเดินไปได้นะครับ แล้วก็หยุด เดี๋ยวลองมาดูกันนะผมว่ามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวลอง ซิปุ๊บ ไป อันนี้วนเป็นก้นหอยนะครับผม อย่าให้มันเดินแบบ อันนี้แล้วกัน เดินแบบพุ่งหน้าตรงเลย ตัวนี้ค่อนข้างใช้ดีนะครับผม มันสามารถเก็บฝุ่นที่ ที่ไม้กวาด เรากวาดแล้วมันฟุ้งกระจายนะ ทำได้ดีมากนะครับผม หรือว่าใช้งานได้ดีครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ ลองซื้อไปดูได้นะ หรือว่าซื้อไปช่วยกวาดก็ได้ คือเราเราเรากวาดบ้านด้วย ทำซอกมุมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราก็ใช้ให้มันดูดไปด้วย นะครับ ใช้งานทั้งทั้งคนทั้งหุ่นยนต์ไปเลย ทำให้บ้านสะอาดขึ้นนะครับผม มันก็จะเดินประมาณนี้นะ นี่ดูการชนแล้วมันก็หลีก ครับเดี๋ยวเรามาดูขี้ฝุ่นนะครับที่ได้จากการดูด อ่ามาเมื่อกี้นะครับแต่นี่คือการนี่คือดูดซ้ำมาหลายรอบแล้วครับนี่คือรอบหลังๆแล้วมาดูว่าจะได้เยอะหรือเปล่า นี่ครับเจ้าไก่เจ้าไก่ป่า โอ้ดูมัน ตัวเล็กกับเปียดเดียวนะครับผม เจ้าไก่ป่านะครับผม มันมาอยู่เองครับไม่ได้เลี้ยง อ้าว นี่มาดูเครื่องดูดฝุ่นต่อ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าได้ฝุ่นประมาณไหนนี่ครับผม ฝุ่นที่ได้นะครับ ดูนะ ละเอียดยิบเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูสิ่งที่ได้ ครับผม ข้างใน นี่ถ้าเกิดว่าบ้านเราไม่ได้กวาดไม่ได้เลยมันจะได้เยอะกว่านี้มากนะครับผม ทีเดียวในวิ่งทีเดียวเต็มเลยนะครับต้องทิ้งเลยนะครับ นี่คือแผ่นกรอง ฝุ่นเต็มเลยครับผมนี่คือฝุ่นที่ไม้กวาดจับไม่ติดนะครับ ใช้งานได้ดีครับผม ใครสนใจก็ ลองดูกันครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ